สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะ สวัสดีชาวสองและทุกๆคนเลยที่เข้ามาดูคลิปนี้ ยินดีต้อนรับทุกคนนั้นเข้าสู่ช่อง Tarot Pimpas 19 เนาะ คลิปนี้นะเนี่ยก็คือคลิปการทำนายดวงความรักแบบทั่วไปของคุณเนาะ ประจำในช่วงของเดือนมกราคมนี้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ซึ่งแน่นอนนะคะ อันนี้คือการทำนายดวงแบบทั่วๆไป ดังนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างสลับกันบ้างก็ได้ อุ้มจะแนะนำให้ทุกคนนั้นดูคลิปนี้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะ ถ้าเกิดใครอยากได้อะไรที่ชัดเจนละเอียดและเป็นตัวเองมากกว่านี้นะคะ ก็แนะนำว่าให้ดูดวงส่วนตัวได้นะคะ สามารถสแกน QR Code ทักไลน์มาดูดวงกับอุ้มได้เลยเนาะ แล้วก็ช่องทางติดต่อของอุ้มตรงนี้ก็สามารถติดต่อมาได้ แต่ว่าช่องทางไลน์จะเป็นช่องทางที่อุ้มนั้นตอบไวที่สุดนั่นเองนะคะ คุณสิงห์ โอเค อุ้มจะเริ่มดูดวงแต่คนโสด คนสถานะไม่ชัดเจน แล้วก็คนที่มีคู่ จริงๆแล้วอุ้มอยากให้คุณดูทางคลิปมากกว่า แต่ในขณะเดียวกันคุณก็สามารถดูตาม part ของตัวคุณเองก็ได้นะคะ เดี๋ยวอุ้มเขียนให้เนาะว่าในช่วงนี้ถึงในตอนไหนแล้วอะไรยังไงแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านไพ่กันเลยนะคะ คุณสิงห์สำหรับคุณสิงห์ที่กำลังโสดเนี่ย ไพ่ที่ขึ้นมาอุ้มรู้สึกว่าเหมือนน่าจะเพิ่งโสดได้ไม่ค่อยนานสักเท่าไหร่นะคะ หรือว่ามันเหมือนโสดแต่เหมือนคุยกับใครสักคนนึงเหมือนจะไปได้ แต่ก็รู้สึกว่ามันยังไม่ได้อะไรยังไงขนาดนั้นนะคะ คุณสิงห์ และที่ผ่านมาเรื่องของความสัมพันธ์นั้น คุณก็เจอมันหนักหน่วงพอสมควรเหมือนกันเนาะ ไพ่ Nine of Road ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ย ถ้าเป็นไพ่เขาเรียกอะไรนะ เป็นไพ่หลักเนี่ย เขาจะบอกว่าเป็นไพ่ทหารบาดเจ็บค่ะทุกคน มันเหมือนบาดเจ็บยืนไม่ไหวก็ต้องยืนสู้ไม่ไหวก็ต้องสู้ มันเหมือนต้องแบกสารพัดแบกเลยอะค่ะ คุณสิงห์ที่จะทำให้ตัวเองนั้นสามารถผ่านมาจนถึงทุกวันนี้ได้นะคะ คุณสิงห์เนาะ แต่ในขณะเดียวกันน่ะตัวคุณเข้มแข็งมากๆเลย แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ดูแลตัวเองได้ดีมากๆเลยอะค่ะ คุณสิงห์ ดังนั้นในช่วงจังหวะนี้คุณก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องอะไรยังไงนะ ในช่วงนี้ให้โฟกัสกับตัวเองไปนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองไปเนาะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงจังหวะนี้เนี่ยคุณจะมีความรู้สึกที่มันแอบแข็งแกร่งนิดนึงนะ บางคนเป็นผู้หญิงตัวบางเอวบางร่างน้อยแต่ชอบเล่นเวทหรือชอบเล่นอะไรที่มันดูแบบหนักๆหรืออะไรพวกนี้นิดนึงอะค่ะคุณสิงห์ แต่คราวนี้เนี่ยก็มันเล่นได้แหละ มันเหมาะกับตัวคุณมากๆ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยอุ้มอยากให้คุณเองอะเพิ่มความอ่อนโยนสักนิดนึงนะคะ เพิ่มความเป็นผู้หญิงเพิ่มความน่ารักเข้าไปสักนิดนึงเนาะ เวลาคนที่เข้ามาหรืออะไรพวกนี้เขาจะได้เข้ามาทนุถนอม แล้วก็อยากที่จะดูแลกับตัวคุณนะคะ คุณสิงห์เนาะ เพราะพื้นฐานเองแล้วว่าชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เป็นคนที่แฟร์มากๆเลย ใครที่คบกับคุณสิงห์เนี่ยจะรู้เลยว่า ถ้าแบบ กินข้าวสมมติกินข้าวนะมื้อนี้จ่ายอีกมื้อนึงฉันเป็นคนเลี้ยงนะหรืออะไรพวกเนี้ยคุณเองอ่ะไม่ชอบการเอาเปรียบหรือว่าอะไรใครใดๆทั้งสิ้นเลยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยอุ้มก็อยากให้คุณเองนั้นแสดงด้านที่น่ารักน่าทนุถนอมหรืออะไรพวกเนี้ยเข้ามาบ้างนะคะคุณสิงห์เนาะเพิ่มให้กับตัวเองอีกสักหน่อยหนึ่งนะถามว่าในช่วงจังหวะนี้เนี่ยเดือนมกราคมเนี่ยจะมีคนเข้ามาบ้างไหม The Empress นะคะคุณสิงห์ The Empress ขึ้นมาแล้วนะ ต่อมาด้วย Eight of Earth ค่ะทุกคน ในช่วงของเดือนมกราเนี่ยจะมีคนเข้ามาให้คุณได้รัก ได้เรียนรู้ ได้รู้สึกดีขึ้นนะคะ คุณสิงห์นะ แล้วก็มันเหมือนว่าจะทำให้ตัวคุณเองนั้นได้เปิดใจ ได้เรียนรู้กับตัวเขามากยิ่งขึ้น คนคนนี้ค่ะคุณสิงห์อาจจะได้เจอยากนิดนึงนะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัวนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะโลกส่วนตัวค่อนข้างที่จะสูง บางคนอาจจะไม่ได้แบบเก่งเรื่องเทคโนโลยีหรืออะไรขนาดนั้นนะคะ คนคนนี้เป็นชาวธาตุดินขึ้นมาเยอะมาก อย่างเช่นคุณกานต์ คุณพฤษภ คุณมังกรเนาะ แล้วถามว่าจะเจอได้ที่ไหนล่ะคะ ไพ่ที่ขึ้นมาแบบนี้คือเจอยากมากๆเลยนะ แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอุ้มจะแนะนำว่าให้คุณสิงห์อะลองเรียนต่อดู ลองหาศึกษาหรือทำอะไรใหม่ๆดู สำหรับเขาคนนี้เป็นคนชอบศึกษา เป็นคนชอบวางแผน มีความคิด มีความวิเคราะห์หรืออะไรพวกเนี้ยที่ดีมากๆเลย ดังนั้นน่ะลองมองดูก็แล้วกันนะคะคุณสิงห์เนาะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ถ้าเป็นผู้หญิงนะจะได้ผู้ที่มีอายุเยอะมากๆเลยนะคะ เยอะมากกว่าตัวเองมากๆเลย อาจจะประมาณสัก 4-5 ปีถึง 10 ปี อารมณ์ประมาณนั้นเลยก็ได้ รวมถึงผู้หญิงแล้วก็มีแฟนเป็นทอมด้วยก็เช่นเดียวกันเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ชายหรือว่าคุณเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นผู้ชาย เป็นทอม เป็นอะไรพวกเนี้ย คุณจะได้คนที่เหมือนแบบเด็กกว่าคุณอะเด็กกว่าคุณมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน มันจะสลับกัน ถ้าเกิดคุณเป็นผู้หญิง คุณจะได้คู่ที่อายุเยอะมากๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้ชายหรือเป็นอะไรเงี้ย คุณจะได้ คู่ที่เขาเรียกอะไรนะ อายุน้อยกว่าคุณมากๆเลยนะคะ แล้วเข้ามาเติมเต็มใจกับตัวคุณได้ค่อนข้างดีมากๆ แต่ในขณะเดียวกันนะอาจจะต้องให้ทั้งเวลาเขาแล้วก็เวลาคุณในการเคลียร์ตัวเองเนาะให้มันแบบคลีนเรียบร้อยนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเดินไปด้วยกันนั่นเองเนาะ แต่ไพ่ที่ขึ้นมาตรงเนี้ยค่อนข้างที่จะสวย แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะคะ คุณสิงห์ ถามว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณสิงห์คนนี้เพิ่มเติมบ้างไหม เป็นไพ่ The Devil นะ ช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ช่วงนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าคุยกับใครสักคนนึงแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่คอนเน็กสักที มันไม่อะไรไงสักทีหนึ่ง คุณไม่ต้องซีเรียสหรือว่าอะไรยังไง ในช่วงจังหวะที่ผ่านมาแล้วช่วงจังหวะนี้บางทีบางครั้งอะมันจะมีโอกาสที่จะเจอแบบเศษกรรม เจอคู่กรรม หรืออะไรพวกเนี้ยทำให้คุณต้องลำบากหัวจิตหัวใจหรืออะไรแบบนี้นะ แต่รออีกสักแป๊บหนึ่งให้มันผ่านไปอีกสักหน่อยหนึ่งเป็นปีหน้า ดวงคุณดีมาก จังหวะคุณดีมาก ดังนั้นเนี่ยคุณจะได้พบได้เจอคนที่ดีนะคะ แล้วก็เหมาะสมกับตัวคุณเอง แล้วก็เป็นคู่ที่เข้ามา เขาเรียกว่าอะไรนะ จุนเจือกันนะคะ คุณสิงห์มาจุนเจือแล้วก็มาดูแลกัน มอบพลังงาน มอบสิ่งดีๆให้แก่กันและกันได้จริงๆนะคะ จะประมาณนี้นะคะสำหรับคุณสิงห์เนาะ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านมากที่ดูมาจนถึงตรงนี้นะคะ คนโสดสามารถดูดวงกับอุ้มได้นะ ไม่จำเป็นต้องดูเรื่องความรักอย่างเดียวก็ได้ ดูเรื่องครอบครัวอาชีพการงาน หรืออะไรพวกนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ สามารถสแกน QR Code ทักไลน์มาดูดวงกับอุ้มได้เลย และอย่าลืมกดติดตามอุ้มให้ครบทุกช่องทางด้วยนะคะ ดูทาง YouTube อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับอุ้มด้วยเนาะ คอมเมนต์ให้กับอุ้มด้วย กดไลค์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆ และสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ที่สถานะไม่ชัดเจนนะ มาดูไพ่กันเนาะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในช่วงของเดือนมกราคมที่จะถึงนี้นะ เดือนนี้แหละทุกคน มาไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้ค่ะทุกคนมีไพ่ Six of Pentacles นะ Eight of Swords แล้วก็จะเป็นไพ่ Nine of Swords ที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะอุ้มรู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่ถ้าถามว่าในช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง มันเหมือนประคองกันไปเรื่อยๆอะค่ะคุณแต่ในขณะเดียวกันมันก็มองไม่ค่อยเห็นอนาคตสักเท่าไหร่ว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นความสัมพันธ์ที่ดี เป็นความสัมพันธ์ที่ใช่ได้หรือเปล่าอะค่ะคุณสิงห์ซึ่งตัวคุณเองอะคิดทบทวนกับความสัมพันธ์ตรงนี้เยอะมากๆเลยนะ เหมือนตัวคุณเองอะพยายามซ่อนความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้อะค่ะคุณสิงห์ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่รู้สึกเหมือนเหงาจังเลย เหมือนรู้สึกว่าบางทีเขาจะมาเขาก็มาบางทีเขาจะไปเขาก็ไปอะค่ะทุกคน เพราะสถานการณ์ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันเหมือน on on off off นิดนึงอะนะคะคุณสิงห์เนาะแต่ตัวคุณเองอะก็พยายามที่จะโอเคเข้าใจเขา และพยายามที่จะประคองกับเขา แล้วก็เดินไปกับเขาเรื่อยๆแต่ในขณะเดียวกันคุณเองก็มาถามตัวเองว่าเฮ้ยเราอยู่แบบนี้เราไปแบบนี้เรื่อยๆเนี่ยเรามีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่จริงๆไหมอะค่ะคุณสิงห์บางทีบางครั้งคุณก็รู้สึกลำบากใจเหมือนกันบางทีบางครั้งคุณก็รู้สึกว่าฉันอยากตัดสินใจได้เลยอะว่าฉันจะทำอะไรแบบไหนเป็นยังไงต่อไปดีอะค่ะคุณสิงห์ฉันไม่อยากจะที่จะต้องมาอยู่กับอะไรบางอย่างที่มันไม่มั่นคงอะไรบางอย่างที่มันไม่ชัดเจนอะไรบางอย่างที่จะต้องมาเดามาคิดมาอะไรอย่างนั้นอยู่แบบนั้นเรื่อยๆอะค่ะคุณสิงห์ซึ่งตัวคุณเองแล้วนั้นคือมันมีเรื่องอะไรหลายๆอย่างที่คุณต้องทำมีอะไรที่คุณต้องรับผิดชอบค่อนข้างจะเยอะมีเรื่องยิ่งใหญ่มากๆที่คุณต้องตัดสินใจหรืออะไรพวกนั้นนะคะคุณสิงห์ดังนั้นน่ะไพ่ของคุณที่ขึ้นมาตรงเนี้ยคุณจะไม่เหมาะเลยกับความสัมพันธ์หรืออะไรก็ตามที่มันเหมือนจะเล่นๆมันเหมือนจะไปเรื่อยๆหรืออะไรพวกนั้นนะคะดังนั้นเนี่ยใครก็ตามที่จะเดินไปกับคุณสิงห์หรืออะไรพวกเนี้ยอาจจะต้องแบบ ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะอาจจะต้องเพิ่มความชัดเจนให้กับคุณสิงห์หน่อยเพราะไพ่แบบนี้อยู่ๆตัดสินใจหรือปิดประตูปึ้งขึ้นมาคือปิดประตูเลยจริงๆเลยนะคะสำหรับเขาคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นชาวธาตุดินอย่างเช่นคุณกรคุณกันคุณพฤษภคุณมังกรนะคะหรืออาจจะเป็นคุณพิจิกก็ได้เช่นเดียวกันเนาะคนคนนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วอะตัวเขาเองอะเป็นคนอินดี้นะเป็นคนที่เอาจริงๆใช้ชีวิตคนเดียวได้ไหมก็ได้มีความสุขกับตัวเองได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันแต่ในขณะเดียวกันเขารู้สึกว่าเวลาที่เขามีคุณนั้นมันดีมากกว่าที่เขาเองจะอยู่คนเดียวจะอะไรคนเดียวอะค่ะคุณสิงห์ซึ่งที่ผ่านมาก่อนหน้านี้อุ้มรู้สึกว่าคุณทั้งคู่แอบมีปัญหากันนะคะบางคู่อาจจะแบบ ไปด้วยกันสักแป๊บหนึ่งก็หายไปหรืออะไรพวกเนี้ยมันก็เลยแบบแอบมีปัญหากันนิดนึงแอบแบบงั้นเราแยกกันไหมหรืออะไรพวกนั้นนะคะไปทบทวนความรู้สึกซิว่าเอ๊ะความรู้สึกเป็นยังไงเป็นแบบไหนพร้อมที่จะเดินไปยังไงอะไรยังไงกันแน่นะคะคุณเนาะ แต่คราวนี้มันก็เหมือนมีการแบบกลับมา connect กันอีกครั้งหนึ่งแต่ถามว่ามันจะดีไหมมันพอได้อยู่แต่มันยังไม่เลิศขนาดนั้นนะคะทุกคน จริงๆแล้วว่าคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังนะแต่เป็นคนที่เดายากเดาอารมณ์เดาความรู้สึกหรืออะไรพวกเนี้ยได้ยากมากๆเลยดูเป็นคนซับซ้อนนิดนึงนะคะคุณสิงห์ บางทีเขาก็บอกอาจจะบอกว่าเขาชอบอันนั้นแต่จริงๆเขาอาจจะไม่ได้ชอบหรืออะไรพวกนี้ค่ะคุณสิงห์ต้องสังเกตต้องดูตัวเขาให้ดีๆเนาะ The Sun กับไพ่ Three of Earth จริงๆแล้วเขาดูสมบูรณ์อยู่แล้วนะก็มีคู่ก็ได้ไม่มีคู่ก็ได้หรือจะอะไรไงก็ได้คือใช้ชีวิตแบบ คือจริงๆแล้วเขาค่อนข้างสบายๆอะค่ะคุณสิงห์ดังนั้นก็เลยแบบ ก็คือแบบใช้คำว่าดีไม่ได้งอแม่แต่คราวนี้เวลาที่มีคุณอะมันดีมากกว่าเวลาที่มีคุณแล้วมันเติมหัวใจเขาได้เต็มมากกว่านั่นเองนะคะคุณสิงห์อุ้มถามจริงๆนะมีคนของคุณอยู่ไหมในตอนนี้เพราะไพ่ของคุณที่ขึ้นมามันขึ้นไพ่ The Judgment กับไพ่ Six of Pentacles แปลว่าตัวคุณเองอาจจะมีใครสักคนหนึ่งอยู่แล้วก็ได้นะแต่คราวนี้เนี่ยมันเหมือนคุณกับเขาสถานภาพความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแยกกันอยู่หรือว่ามันแบบไม่ค่อยโอเคอะทุกคนประมาณนั้นก็ได้เหมือนกัน แต่เราอันนี้ถือว่าเล่าให้ฟังแล้วกันเนาะ ดูแนวโน้มความสัมพันธ์ดีกว่านะคะว่าคุณทั้งคู่ในช่วงเดือนมกราคมเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันต่อไปคะเดือนมกราคมความสัมพันธ์นี้จะเป็นอย่างไร The Lover นะคะคุณทั้งคู่นั้นจะเข้ามา นี่ไง The Wheel of Fortune สิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคชะตาช่วยเหลือคุณทั้งคู่แล้วให้คุณทั้งคู่เนี่ยได้เข้ามาใกล้ชิดได้เข้ามาสนิทสนมหรืออะไรพวกนี้กันมากยิ่งขึ้นความสัมพันธ์ดูดีมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็มันเหมือนจะแบบเหนื่อยน้อยลงทำความเข้าใจกันได้ดีมากขึ้นในช่วงจังหวะอาทิตย์หรือ2อาทิตย์แรกนะคะในช่วงนี้เนาะแต่หลังจากนั้นไปอะค่ะทุกคนความสัมพันธ์ตรงนี้มันอาจจะเซนซิทีฟนิดนึงอาจจะเป็นแบบที่ เนี่ยเป็นแบบที่คุณทั้งคู่อะเคยเจอนั่นแหละพอจะดีปุ๊บมันก็เหมือน ไม่เดินซะอย่างนั้นแต่พอแบบอะไรไงขึ้นมาก็มาจับมือกันไว้ทำทุกอย่างเหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะจากไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนาะจริงๆแล้วว่าคนคนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณสิงห์กันแน่คะเป็นไพ่ Queen of Fire นะคะเป็นไพ่ King of Fire ตัวเขาเองอ่ะเขาอยากจะจริงจังกับคุณสิงห์จริงๆนะแต่ในขณะเดียวกันเหมือนเขาก็พอรู้ว่าตัวเขาเองอ่ะไม่สามารถที่จะแบบจริงจังหรืออะไรพวกนี้กับตัวคุณเองได้นะคะเหมือนเขารู้สึกว่าแบบทำอะไรไปมันก็เท่านั้นเหมือนเขามองไม่เห็นทางจบอะว่ามันจะไปจบทางไหนเราสองคนจะมั่นคงกันไหมหรือสุดท้ายแล้วมันจะไม่ได้อะไรเลยนะคะเพราะว่ามากับไพ่ Page of Water แต่ในขณะเดียวกันเขาอยากบอกว่าตัวเขาเองอะไม่ได้หลอกคุณไม่ได้อะไรกับคุณนะตัวเขาอะจริงใจกับคุณจริงๆแล้วก็มีความรู้สึกดีๆให้กับตัวคุณจริงๆบางครั้งที่เดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขาหายเหมือนเขาเองรู้สึกว่าเขาอะเนี่ยเขาไม่อยากทำร้ายหัวใจคุณและในขณะเดียวกันตัวเขาเองก็ ไม่ไหวอะทุกคน เพราะว่าเวลาเขาอยู่กับคุณน่ะเหมือนเขาจะห้ามใจไม่ให้รักคุณใช่ปะแต่พอไปเรื่อยๆอะเขาก็จะรักคุณรักคุณรักคุณมากๆ แล้วเขาเองอะเขาก็จะห้ามใจตัวเองไม่ไหวไม่ให้แบบรู้สึกกับคุณหรืออะไรพวกนี้ค่ะคุณสิงห์มันก็เลยจะแอบหนักหน่อยสำหรับตัวเขาคนนี้เนาะโอเค สุดท้ายถามว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรสำหรับสิ่งที่สถานะไม่ชัดเจนบ้างคะ เป็นไพ่ King of Swords เนาะ ถ้าไม่ไหวก็ตัดทิ้งไปเลยค่ะคุณสิงห์ เพราะความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนได้นั้นค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใช้เวลานานมากๆ เหนื่อยมาก ทรมานมาก แต่ถ้าสิงห์อดทนล่ะ ผ่านไปได้ไหมคุณไพ่ ถ้าคุณอดทนมากพอโอเคค่ะทุกคนสามารถผ่านไปได้กับความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ในอนาคตสามารถที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนได้ แต่ว่ามันก็ไม่ง่ายเหมือนกันไพ่อุปสรรคเยอะมากนะคะ อุปสรรคตรงนี้อาจจะไม่ใช่แค่คุณทั้งคู่ อาจจะมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องนั้นเต็มไปหมดเลยนะคะ ดังนั้นก็โอเค ลองดูอีกรอบหนึ่งก็ได้ ลองค่อยๆคุย ค่อยๆคิดไต่ตองพิจารณาดูอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ อุ้มเชื่อว่าคนที่มาดูตรงนี้คือแบบเป็นผู้ใหญ่มากพอ มันเหมือนแบบทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นอ่ะ คุณสามารถคิดได้ วางแผนได้ จัดการเรื่องราวอะไรต่างๆพวกนี้ได้ ดังนั้นคุณเองอ่ะก็ต้องรักตัวคุณเองมากๆ แล้วก็อย่าลืมหาทางที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเองนะคะ ไม่ต้องยึดตามไพ่อุ้มทั้งหมดนะ อันนี้เป็นดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้อะไรชัดเจนและเป็นตัวเองมากกว่านี้ก็แนะนำสแกน QR Code ทักไลน์มาดูดวงกับอุ้มได้เลยเนาะ ช่องทางไลน์คือช่องทางที่อุ้มตอบไวที่สุด แต่ในขณะเดียวกันก็อย่าลืมกดติดตามอุ้มให้ครบทุกช่องทางด้วยนะคะ ใน YouTube อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เพราะว่าเวลาที่อุ้มลงคลิปนั้นจะได้มีการแจ้งเตือนเนาะ ทุกคนจะได้มาดูดวงฟรีๆกันเลยนะคะ จะพยายามทำคลิปให้ได้ทุกๆเดือนเนาะ ประมาณนั้นค่ะทุกคน แล้ววันนี้ก็ขอบคุณสวัสดี แล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะ ทุกคอมเมนต์คือกำลังใจของอุ้ม กด ไลค์ให้อุ้มด้วยนะคะ จะได้แบบ YouTube จะได้ดันคลิปเก่งๆนิดนึง <laughs> โอเค บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ที่มีคู่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดวงแบบทั่วไปนะ ไม่ซีเรียสนะคะ ไพ่ออกมาอย่างไงอ่านไปแบบนั้นนะคะคุณไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยในเรื่องของความสัมพันธ์นั้นได้ไพ่สี่ไม้เท้าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากนะ เป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจน แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงมากๆเลย ใครก็ตามที่ได้ไพ่แบบนี้อะค่ะทุกคนภายนอกจะดูดีมากๆ หลายๆคนจะรู้สึกอิจฉาในคู่ของคุณอะไรประมาณนั้นว่าแบบดีจังเลยนะที่มีคู่แบบนี้ดีจังเลยที่ช่วยกันสร้างครอบครัว ดีจังเลยที่ช่วยกันทำมาหากินหรืออะไรแบบนั้นนะคะคุณเนาะแต่ในใจของคุณนะคะคุณสิงห์เหมือนคุณเองอ่ะจะต้องแบกรับอะไรหลายๆอย่างเต็มไปหมดเลยเพราะไพ่ตรงกลางอ่ะเป็นไพ่ The Strength นะคะและเป็นไพ่ Ten of Pentacles เหมือนตัวคุณเองอ่ะพยายามทำเพื่อครอบครัวนะคะแล้วก็ ทำในหน้าที่ที่คุณจะต้องรับผิดชอบเนี่ยให้ดีที่สุดเท่าที่ตัวคุณเองนั้นจะสามารถที่จะทำได้อะค่ะคุณสิงห์เนาะแล้วคุณเองอะจริงจังมากๆในความสัมพันธ์ตรงนี้อะไรแบบนี้เลยนะคะคุณสิงห์มากับไพ่ The Judgment ตรงนี้เนาะแล้วก็เป็นไพ่แบบ ประมาณเนี้ยมันเหมือนว่ามีปัญหาหรือว่าจะต้องจัดการหรือว่าอะไรก็ตาม เหมือนคุณจะต้องยืนหยัดยืนยันทุกอย่างด้วยตัวของคุณเองทั้งนั้นเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายที่มาดูคลิปนี้เนี่ยต่อให้คุณเป็นผู้หญิงคุณก็จะต้องทำเหมือนแบบเหมือนคุณเป็นผู้ชายมากๆเลยนะคะคุณสิงห์เนาะเหมือนคุณมีความเข้มแข็งมีความแบบ อะไรพวกเนี้ยในความสัมพันธ์ตรงนี้มากๆเลยอะค่ะคุณสิงห์สำหรับเขาคนนี้เขาเป็นไพ่ Five of Road นะคะแล้วก็ไพ่ Ace of Cup นะมากับไพ่ Ace of Swords แล้วก็จะเป็นไพ่ Three of Road นะคะคนคนนี้อาจจะเป็นคุณเมถุนคุณตุลคุณกุมก็ได้นะคะหรือว่าคุณเมษคุณสิงห์คุณธนูเหมือนกันกับตัวคุณก็ได้เพราะว่าเขาคนนี้มีความเป็นตัวเองค่อนข้างที่จะสูงมากๆถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าอะไรถูกก็คือสิ่งนั้นถูกนะคะคุณเนาะจะไปเถียงจะไปอะไรพวกนี้กับเขาไม่ได้เลยนะคะคุณสิงห์นะแล้วก็เป็นคนที่บางครั้งก็ดูมีโลกส่วนตัวสูงดูเข้าใจยากนะเขาเป็นคนที่ไม่ว่าจะเกิดขึ้นผมจัดการได้ผมแก้ไขได้ผมอะไรได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ไพ่เขาที่ขึ้นมาเนี่ยอุ้มพูดตรงๆนะมันมีเรื่องของคนอื่นเข้ามานิดนึงแต่เรื่องราวตรงเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องราวที่เพิ่งเกิดขึ้นนะคะทุกคนมันเกิดขึ้นมาสักพักนึงแล้วเกิดขึ้นมานานมากๆซึ่งตัวคุณเองอ่ะก็พยายามรักษาคำว่าครอบครัวให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ซึ่งตัวเขาเองเป็นไพ่สามไม้เท้าขึ้นมาตรงเนี้ยเหมือนตัวเขาเองเขาเลือกแล้วว่าคนที่เป็นคู่ของเขาจริงๆก็คือคุณดังนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเวลาจะผ่านไปนานขนาดไหนคุณก็คือคนที่สำคัญที่สุดนะคะคุณก็คือคนที่ผมจะ ใช้คำว่าดียกขึ้นหิ้งประมาณนั้นนะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีเรื่องของอีกคนนึงเข้ามาด้วยเหมือนกันเนาะแต่ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะปัจจุบันเนี้ยมันเหมือนดีขึ้นค่อยๆแบบ มันเหมือนมีการพัฒนามากขึ้นเข้ามาคุยเข้ามา อะไรพวกนี้กันมากยิ่งขึ้นนะคะคุณสิงห์แต่ว่าถามว่าหวานเลยไหมก็ยังไม่หวานขนาดนั้นเหมือนเขาคนนี้เนี่ยก็รู้แล้วว่าใครที่สำคัญกับตัวเขาที่สุดและเขาเองควรที่จะจัดการหรือว่าอะไรยังไงต่อจากนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะดังนั้นเนี่ยอุ้มคิดว่าเขาเองอ่ะก็จะแบบ มาจับมือคุณมากขึ้นแล้วโฟกัสที่ตัวคุณมากขึ้นส่วนอีกคนหรือว่าอะไรพวกนี้ที่เขาบอกเขาจัดการได้อะเขาก็จะค่อยๆเฟดตัวค่อยๆหายไปดังนั้นในความสัมพันธ์เนี่ยมันมีโอกาสประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีได้นะคะต้อนรับปีใหม่อยู่เหมือนกันแต่อุ้มขอดูดวงปีหน้าให้ชัดเจนอีกรอบหนึ่งนะคะ เดือนมกราคมเนี้ยความสัมพันธ์คู่เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะจริงด้วยทุกคนมันจะมั่นคงมากขึ้นมันจะชัดเจนมากขึ้นนะคะแล้วก็จะมาแน่นแฟ้นกันเหมือนเดิมมันจะไม่มีอุปสรรคอันตรายใดๆที่ทำให้คู่ของคุณจะต้องแบบมีปัญหาหรืออะไรยังไงอีกแล้วเหมือนเขาคนนี้จะให้ความสำคัญกับตัวคุณเองมากที่สุดเลยนะคะไม่ว่าคุณจะคิดหรือคุณจะรู้สึกหรืออะไรแบบไหนเขาเองก็จะพยายามดูแลคุณให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะดังนั้นความสัมพันธ์ของคุณในช่วงของเดือนมกรานี้นะคะ คนที่เคยเจออะไรมาที่มันหนักมัน toxic หรือมันอะไรก็ยังไงก็ตาม ในช่วงจังหวะเดือนมกราเนี่ยจะเป็นเดือนที่ทำให้ตัวคุณและตัวเขาเดินไปด้วยกันได้อย่างดีขึ้น มีความสุขมากขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็มันเป็นเรื่องที่น่าปิติแล้วก็ยินดีมากขึ้นนะคะ มากับไพ่3ถ้วยแล้วก็เป็นไพ่ The Lover เนาะได้รักกันมากขึ้นทำกิจกรรมที่ดีร่วมกันมากขึ้น แล้วก็พลังงานอะไรบางอย่างที่มันไม่ดีหรืออะไรพวกเนี้ยมันจะค่อยๆจบไปนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่รับปีใหม่นี้นะคะ คุณเนาะดังนั้นคือแบบดีใจด้วยนะคะ ทุกคนนะก็จะแบบครอบครัวกลับมาแล้วนะคะ เดี๋ยวอุ้มขอดูไพ่หน่อยสิเอาสำรับไหนดี สำรับไหนหยิบง่ายหน่อย โอเค อุ้มดูความรู้สึกเขาหน่อยนะคะว่าเขาจริงๆแล้วว่าเขารู้สึกยังไงกับสิงห์กันแน่เป็นไพ่ Knight of Pentacles นะเขาก็รู้สึกว่าคนที่ทำให้เขามั่นคงและโอเคที่สุดก็คือตัวคุณนะคะคุณสิงห์เขารู้สึกว่าไม่ว่าจะอะไรยังไงก็ตามอะค่ะคุณสิงห์ที่เขาผ่านมาหรือได้เรียนรู้หรืออะไรไงก็ตามคนที่ใช่ที่สุดคนที่เขารักที่สุดหรืออะไรพวกเนี้ยก็คือคุณแล้วเขาก็มั่นใจแล้วว่าตัวคุณเองนั้นรักแล้วก็มั่นคงกับเขามากๆจริงๆนะคะที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนเขารู้สึกผิดกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำกับคุณไว้ดังนั้นนะเหมือนเขาอยากที่จะแก้ไขอะค่ะทุกคนแล้วก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันดีมากยิ่งขึ้นนะคะแต่ในขณะเดียวกันน่ะเขาก็อยากให้คุณเองนั้นเป็นคนที่เป็นเพื่อนได้เป็นแฟนได้เป็นคนที่อยู่ข้างๆเขาเสริมความเข้าใจความเห็นอกเห็นใจความสนใจให้กับตัวเขามากยิ่งขึ้นนะคะคุณสิงห์นะจากไพ่ที่ขึ้นมาก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ธาตุน้ำก็ได้นะคุณกรกฎคุณมีนคุณพิจิกเนี่ย นะแล้วถามว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณสิงห์เพิ่มเติมบ้างไหมในช่วงจังหวะนี้ถ้าคุณแบกทุกอย่างมาจนถึงทุกวันนี้แล้วคุณสิงห์ จับมือจริงๆนะคะตอนนี้ก็คือมันจะผ่านไปได้ด้วยดีแล้วค่ะคุณสิงห์ให้ความรักนำทางนะคะใช้เหตุผลกับให้กันและกันมากๆระวังเรื่องอารมณ์เยอะๆเลยนะคะแล้ว The Magician ขึ้นมาตรงนี้อาจจะต้องใช้เขาเรียกอะไรจิตวิทยาใช้สมองใช้อะไรพวกเนี้ยในความสัมพันธ์เนี้ยให้เยอะขึ้นสักนิดนึงแล้วความสัมพันธ์เนี้ยก็จะดีขึ้นนะคะแล้วเขาเองเขาก็จะยอมทำทุกอย่างเพื่อคุณเพราะว่าที่ผ่านมาเขาได้เรียนรู้แล้วว่าเวลาที่เขาทำไม่ดีกับคุณนั้นเขาเป็นยังไงบ้างอะไรแบบไหนบ้างนะคะเหมือนโชคชะตาแกล้งเขาเหมือนกันนะเวลาที่เขาทำไม่ดีกับตัวคุณมันเหมือนทำให้เขาแบบ ไม่ประสบความสำเร็จไม่อะไรพวกนี้ค่ะคุณสิงห์ดังนั้นน่ะเหมือนตัวเขาเองก็อยากที่จะแก้ไขใหม่ทำอะไรใหม่ๆนะคะคุณสิงห์เนาะแล้วคุณสิงห์เองอ่ะพื้นฐานดวงคุณสิงห์ปีหน้าเท่าที่อุ้มมองไพ่ตั้งแต่คนโสดสถานะไม่ชัดเจนแล้วคนที่มีคู่มาดวงคุณน่ะดูแบบดูดีขึ้นดูสวยมากขึ้นคนจะรักเมตตาเอ็นดูกับตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะคะคุณสิงห์เนาะในช่วงจังหวะเดือนแรกอ่ะคุณจะมีความมาดแมนในตัวเองมากๆเลย อุ้มแนะนำว่ามาดแมนได้เข้มแข็งได้ แต่ในขณะเดียวกันคุณต้องมีความอ่อนโยนบ้างนะคะ คุณสิงห์เนาะจะได้ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันกลมกล่อมมากขึ้น แล้วก็จะมีคนเอ็นดู รู้สึกว่าแบบอยากช่วยเหลือสิงห์จังเลยอะไรพวกเนี้ย นะคะ เพราะว่าช่วงปีใหม่เป็นต้นไปอ่ะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นั้นดวงดีพร้อมที่จะรับโชคแบบหลาย ๆ เด้งเลยนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ คุณสิงห์เนาะเป็นกำลังใจให้สำหรับทุกๆท่านเลยที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชาวส่องเอง หรือว่าเป็นคุณสิงห์เองก็ตามนะคะ ทุกคนเนาะถ้าเกิดใครอยากได้อะไรที่ชัดเจนและเป็นตัวเองมากกว่านี้ก็แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเนาะสแกน QR Code ทักไลน์มาดูดวงกับอุ้มได้เลยนะคะ เพราะว่าช่องทางไลน์คือช่องทางที่อุ้มตอบไวที่สุด แต่ในขณะเดียวกันก็อย่าลืมกดติดตามอุ้มให้ครบทุกช่องทางด้วยนะคะ ช่องทาง YouTube อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เวลาที่อุ้มลงคลิปนั้นจะได้มีการแจ้งเตือนเรื่อยๆนะคะ ทุกคนจะได้ไม่พลาดดูดวงฟรีๆแบบนี้ไปเลยนะคะ คุณสิงห์นะ แล้วก็มีอะไรอีกไหมนะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันด้วยเนาะเพราะทุกคอมเมนต์เป็นกำลังใจที่ดีให้กับอุ้มมากๆเลย เวลาที่อุ้มเหนื่อยอุ้มท้อไม่อยากทำคลิปแล้วอะไรเงี้ยรู้สึกไม่สบายเสียงแหบอะไรเงี้ยอุ้มมาอ่านคอมเมนต์อุ้มก็รู้สึกว่าไม่จีมีคนรอฉันอยู่ฉันต้องทำอะไรแบบนี้ค่ะ ทุกคนมันทำให้อุ้มรู้สึกว่าแบบมันมี passion มากยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคนยังไงก็รบกวนด้วยนะคะขี้โมก็ได้ <laughs> แต่แบบว่าอยากให้แบบมาพูดอะไรให้ฟังบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบ มันก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะในตอนนี้มันเหมือนเราคุยกับกล้องไปเรื่อยๆอะทุกคนเหมือนเปิดไพ่เราคุยกับกล้องไม่ได้คุยกับคนอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าแบบนิดนึงนะคะ อยากแบบมีกำลังใจบ้างนะคะ ทุกคนและสุดท้ายนี้ก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านด้วยเนาะใครมีโปรแกรมเดินทางก็ขอให้เดินทางปลอดภัยสวัสดิภาพนะคะ ทุกคนเนาะระวังรถระวังลานิดนึงชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ช่วงเนี้ยต้องจะไปไหนทำอะไรเช็ครถให้ดีๆนิดนึงนะ เพราะยานพาหนะของคุณในช่วงนี้ก็คือจะแอบมีปัญหาหน่อยนะคะ วันนี้ไปแล้วจริงๆจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะที่ดูมาจนถึงตรงนี้เลย